เอาล่ะครับ ก็ได้ฤกษ์ได้ยามกลับมาลงคลิป Delta Force สักทีนะครับ หลังจากที่ผมเนี่ยห่างหายไปนาน ก็ต้องขอโทษคุณผู้ชมด้วยนะครับ ที่ผมเนี่ยหายไปนานมากๆ สาเหตุหลักๆเลยครับ ผมเนี่ยไปเคลียร์งานหลักมาเว้ย รวมถึงแบบไปออกกำลังกายมา ช่วงนี้ก็เลยแบบติดออกกำลังกายหน่อยครับ เลยไม่ได้มาตัดคลิปไม่ได้มาลงคลิปเลย เอาเป็นว่าในคลิปคลิปเนี่ยเราจะเล่นก๊อกสิบแปดเว้ย เล่นแค่ปืนพกกระบอกเดียวใน Space City โหมด สี่แสนห้าหมื่น และเซตที่ผมจะเอาไปลงก็มีประมาณนี้ครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าปืนพกกระบอกเนี่ยจะพาเรารวยได้หรือเปล่า หรือจะพาเราล่มจมกันแน่ ก่อนไปรับชมคลิปเนี่ยฝากกดไลค์ให้ถึง สองร้อย ไลค์นะครับ เดี๋ยวพรุ่งเนี้ยผมอัพให้คลิปเลย จะลงคลิปรัวๆเลยไปถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยไปรับชมคลิปกันได้เลยครับ และสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Delta Force ราคาถูก นี่เลยครับ ซี โก ที เอช เติมง่ายๆแค่ สาม นาทีใช้เพียง ยู ดี เท่านั้น แถมถูกอีกต่างหาก อย่าลืมนะครับ คิดจะเติมเกมนึกถึง แซด โก ที เอช ครับ ลิงก์อยู่ใต้ description มาครับ เดี๋ยวเรามาลองเล่นปืนพกฟาร์มเงินแบบพี่จีนกันบ้างดีกว่า เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่าเราเนี่ยจะรอดหรือจะร่วง และในคลิปคลิปนี้เราจะมาเอาใจสายหนูกันบ้างนะครับ คือด้วยเหตุที่ว่าเราเนี่ยวิ่งยิงมาเยอะแล้วครับ ในคลิปคลิปเนี่ยก็จะตัดทั้งช็อต fight แล้วก็ช็อตฟาร์มไปในตัวเลยนะครับ หวังว่าคุณผู้ชมจะสนุกกันนะครับ
อู้ ไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องเงินเยอะครับเนี่ยเดี๋ยวก็ได้เนี่ยผมลงมาสี่แสนห้าเนี่ยตอนเนี้ย ผมได้คืนทุนและเซตที่ผมลงอ่ะ เออแต่จริงๆของฟ้าเราก็ต้องเก็บนี่หว่าคนดูเฮ้ยสี่แสนห้า ใช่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  อุ้ยเอาดี อ๋อ ไม่ใช่ แม่กำลังดีใจเลย นึกว่าหกช่องจะมาตะและต้อนรับกันน่ะ แต่ว่าเหมือนจะมีแขกนะ เหมือนจะมีแขกมานะเนี่ย ตรงตรง ก็มาดิน้อง ปืนพกพี่มันก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันว่ะพี่จะบอกเองอะ
คือด้วยความที่ว่าตี้เนี่ยมันเหลือตัวสุดท้ายเว้ยผมก็ไปนั่งเช็คนั่งฟังอยู่สักพักหนึ่งนะครับนั่งซ่อมเกาะนั่งรีตัวแต่ว่าตี้เขาเนี่ยก็ไม่มาเลยครับผมก็เลยตัดสินใจเออเดี๋ยวเราเนี่ยไปเก็บของดีกว่าวะแล้วหลังจากที่เราเก็บของเสร็จเนี่ยผมก็จะไปออกถอดกระเป๋าเลยครับ
น่าจะเก็บได้อยู่มั้งของอะ ไปเถอะรีบเก็บรีบไปเถอะผมว่า เออ ตอนกูรอมึงไม่มา มึงมาตอนกูเก็บของแล้วกูจะวิ่งออกอะนะ ไอ้นี่
ใช่ครับตอนเช็คตอนเคลียร์เนี่ยไม่มาเว้ยแต่ว่ามาตอนผมเก็บของรู้อะไรไม่เท่ารู้งี้จริงๆครับถ้าย้อนเวลากลับไปได้เนี่ยผมก็น่าจะเก็บของตั้งแต่แรกเลยครับแล้วก็วิ่งไปออกถอดกระเป๋าเลยแต่ก็น่าเสียดายครับมันไม่มีเวลาให้แก้ตัวดิเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปต่อกันในเกมถัดไปดีกว่านะครับมาอยู่ในเกมต่อมากันเลยดีกว่านะครับคือในเกมเนี่ยผมดันไปเจอตี้เซตหกเว้ยเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าก๊อกสิบแปดของผมเนี่ยจะล้มเซตหกได้หรือเปล่าแล้วจะรอดออกไปได้ไหมไปรับชมคลิปพร้อมๆกันเลยครับ
ห้องจีนเหรอวะเนี่ย ของแดงให้พี่หน่อยเถอะน้อง ไปแล้ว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 ไม่อยู่แล้ว
และหลายๆคนที่ดูมาถึงจุดๆนี้ก็คงจะสงสัยใช่ไหมล่ะครับว่าหนทางต่อไปในการฟาร์มของผมเนี่ยจะเลือกตึกซ้ายหรือตึกขวาแน่นอนครับผมเลือกตึกขวาครับเพราะว่าตึกซ้ายเนี่ยตี้เอ็มพยีชอบเข้าไปครับแล้วก็ตึกซ้ายเนี่ยตี้สะพานก็ชอบเข้าไปเหมือนกันครับทำให้ตี้ขวาเนี่ยโล่งเว้ยหลังจากนี้เราก็แค่เดินไปเช็คเวทเกตครับว่ามีตี้เข้าหรือเปล่าถ้ายังไม่มีตี้เข้าเนี่ยก็มีโอกาสที่เราเนี่ยจะฟาร์มหลุมได้ฟรีครับแต่ถ้ามีตี้เข้าไปแล้วเนี่ยแนะนำให้ขึ้น ซี อี โอ ครับ
โอ้ยขยันยิงกูเหลือเกิน เวทเกตไม่เปิดเว้ย จำไว้นะครับสายโซโล่ ห้ามลงหลุมเด็ดขาด โอ้โห แต่ผมจะลง เพราะของแดงมันอยู่ในนี้ โอ้ย ไม่ใช่ แว้นแว้นเลย เราแบบไปเวแว้นเลย เราได้กำไรแล้ว นี่ไม่ใช่แล้ว
แต่อันนี้เป็นคำแนะนำจากผมนะครับ ถ้าให้พูดก็พูดเถอะ ไม่แนะนำให้ขึ้น ซี อี โอ ครับ ในกรณีที่โดนตี้หลังตามมาเนี่ย แล้วเราไปฟาร์ม ซี อี โอ เนี่ย เกิดมีตี้ข้างหน้าตามมาเนี่ย เท่ากับว่าเราจะไม่มีทางออกเว้ย และใช่ครับ ตัน ทำอะไรไม่ได้ ตายสถานเดียว แถมเสียเวลาด้วย เอาเป็นว่าก็ตัดสินใจดีๆนะครับ ว่าจะขึ้น ซี อี โอ ดีไหม
All units, airdrops have been deployed all around the map. Proceed to search for items needed for the operation.
เฮ้ยมึงเกือบไปนะน้อง <laughs> อ่าเกือบไปนะน้อง <laughs> เซตแดงแตก เฮ้ยเกือบเกือบเกือบไอ้นี่เกือบนะ อันนี้เกือบนะ เฮ้ยเล่นแม่งสนุกดีว่ะคุณดูผมว่า
เออ มันสนุกจริงเหรอวะคนดู คือแบบโดนเซตแดงลุมโถมระยำขนาดนี้มันสนุกจริงเหรอวะ เอาเป็นว่าไปต่อกันที่เกมต่อไปเลยดีกว่าครับ
Get the brick at all costs.
มาเป็นหนูเป็ดนี่แหละ the best ที่สุดแล้วครับ อันนี้คนแหละ
The enemy got the Mandelbrick. Find and stop them.
มึงก็บวกกันไปเองแล้วกันไอ้เฮียกูไปแล้ว มันพวกเดียวกันไอ้เหี้ย หรือเปล่าวะ ไม่ใช่มีทางเดียวที่กูจะรู้ได้ เออไปแล้วกู เฮ้ยอย่าออกไม่ได้ นี่ไง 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 แล้วตึงไง แล้วไปตึงไงมาดิ แล้วไปเวตึงไง มา นี่ไง แล้วว่าไปเวตึงไง ว้านี่ไง ใครอยู่ก็อยู่ไงกูไปไง นี่ไง
All units, airdrops have been deployed all around the map. Proceed to search for items needed for the operation.
อ้าวชุบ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  อ่าให้ชุบ นี่ไง แล้วไปเบตึงไง ไม่ให้ชุบไง เอ้ยมันขาดนัดเดียวนะ ไอ้เหี้ยขาดจ้วงแบบทีเดียวเมื่อกี้เนี่ย
เกือบไปนะน้อง
เฮ้ยแม่งมันดีว่ะแม่งโคตรมันเลยว่ะ เออขาดทีเดียวเองเนี่ย ขาดจึ๊กเดียวอ่ะแบบขอจึ๊กเดียวอีกจึ๊กเดียว
เออ คือสรุปแล้วเราจะเอาก๊อกสิบแปดมาเล่นเพื่อรอดหรือเล่นเอาสนุกกันแน่ ผมมาตัดคลิปที่หลังเนี่ยผมก็เริ่มไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยไปชมเกมต่อไปกันเลยดีกว่าครับ
ปืนพกคนอื่นเล่นยังไงข้าไม่รู้ แต่ปืนพกของข้าข้าเล่นแบบนี้ เฮ้ยคนนี่ว่ะ เสียงเดินมันเสียงมันหยุดมันไม่สไลด์อ่ะ ผมก็เลยรู้ว่าเป็นคน ปกติอะถ้าเป็นถ้าเป็นบอทอะเวลามันวิ่งมาแล้วมันหยุดอะมันจะมีเสียงสไลด์ขึ้นเว้ย แต่อันนี้มันไม่มีอะ
และหลังจากที่ผมรูทของตัวนั้นเสร็จแล้วเนี่ยผมก็ฟาร์มจนเกลี้ยงตึกเลยครับ แล้วก็คุยกับคนดูว่าเฮ้ยเดี๋ยวเกมเนี่ยเราเล่นเอารอดหน่อยดีกว่า ผมก็เลยจะไปออกถอดกระเป๋าต่อครับ และใช่ครับ ออกถอดกระเป๋าของผมเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเว้ย บางทีก็โดนคนดัก บางทีเขาก็ไฟท์กันอยู่ที่สะพาน โอ้โห งานหยาบเลยครับแบบนี้ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าในเกมเกมเนี่ยผมจะรอดไปได้หรือเปล่า
ไม่เห็นกูหรอกมั้ง เฮ้ย เกือบไปนะน้อง <laughs> สุดแกจะหมดนะไม่เป็นไรมันพอมันยิงแค่ไม่กี่นัดก็ล้มแล้วครับแอดอะ ผมสลับปืนพกไม่ทันนะดิลืมไปลืมทิ้งปืนไปกระบอกหนึ่ง จะได้ จะรอดหลายตาแล้ว ไม่รอดสักที
เอาจริงๆก็โอกาสรอดมันมีเยอะนั่นแหละครับแค่เก็บของแล้วก็วิ่งไปออกถอดกระเป๋าเลยมันก็ทำได้ครับแต่ว่าเรานี่แหละที่หิวของเองครับความโลภมันบังตาเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยไปดูเกมที่เรารอดกันบ้างดีกว่านะครับ และในตานี้ผมเกิดสะพานไปคืออยากจะเข้าไปฟาร์มข้างในเนี่ยก็ต้องลงทุนกันหน่อยครับแน่นอนครับผมเลือกเปิดคีย์การ์ดสะพาน
เฮ้ย เฮ้ยได้อยู่
All units, airdrops have been deployed all around the map. Proceed to search for items needed for the operation.
อันนี้แนะนำนะครับถ้าเราเนี่ยขึ้นมาฟาร์ม ซี อี โอ ได้เนี่ยฟาร์มแค่เซฟกับโน้ตบุ๊กก็พอแล้วครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ไปฟาร์มที่อื่นต่อเลยอย่าอยู่ ซี อี โอ นานครับไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวแห้ง และในเกมนี้เนี่ยผมฟาร์มฟรีมากๆเลยครับ คือโชคดีมากเว้ย ไม่มีใครเนี่ยเข้ามาเล่นกับผมเลยเว้ย ส่วนมากเนี่ยยิงกันอยู่เซ็นทรัลกันทั้งนั้นเลย เกมเนี่ยก็เลยออกชิลเลยครับ
กล่องขวาเมื่อกี้ก็ออกของแดงอยู่นะครับ แผ่นนี้อ่ะที่งง โอ้ย เป็นไงล่ะหลานสี่อ่ะ เห็นปะโอ้โหเวอร์จัด
แต่ใช่ว่าการวิ่งออกถอดกระเป๋าเนี่ยมันจะปลอดภัยเสมอไปนะครับ เจ้าถิ่นเนี่ยเขาก็มีนะครับ ยกตัวอย่างเกมนี้เนี่ยผมฟาร์มมาเต็มหลิกเลย แต่สุดท้ายโดนเจ้าถิ่นดักออกถอดกระเป๋าตาย
โอ้ยขี้ แม่งเอ้ย ไอ้นี่มันดักออกถอดกระเป๋า
แต่จริงๆแล้วเล่นแบบนี้เนี่ยคลิปรอดมันก็มีเยอะนะครับ แต่ว่ามันน่าเบื่อเกินไปมันไม่ได้ยิงใครเลยเว้ย ผมก็เลยตัดออกไปครับ มันก็เลยเหลือคลิปเท่าที่เห็น และก็รวมๆแล้วจากที่ผมเล่นมาเนี่ยปืนพกวิ่งออกถอดกระเป๋าเนี่ยเวลาฟาร์มเนี่ยมีประมาณเจ็ดนาทีครับ หลังจากนั้นเนี่ยคุณต้องวิ่งไปรอออกถอดกระเป๋าเลยเว้ย เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณทำได้ คนอื่นก็ทำได้เหมือนกัน บางทีเนี่ยเราฟาร์มเสร็จแล้วเนี่ยมาวิ่งออกถอดกระเป๋า คนออกตัดหน้าก็มีครับ เอาเป็นว่าคลิปคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับ หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ